อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะผูกเงื่อน ใช้สำหรับผูกเหยื่อให้ดูนะฮะ เงื่อนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ออกแล้วก็ผูกเหยื่อได้ใหม่โดยที่เราไม่ต้องตัดสายทิ้งนะครับแต่ว่าสายหลีดที่ใช้เนี่ยอาจจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ 0.25 ขึ้นไปนะนี่ก็ประมาณ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นฟลูออโรคาร์บอนนะต่อกับสายไอตัว taper line นะที่คิดเส้นเนี่ยของสาย fly อีกทีหนึ่ง อันนี้มาดูกันใกล้ๆนะฮะว่าเงื่อนนั้นเป็นยังไง นะครับ อันนี้นะครับ ผมผูกเงื่อนนี้ไว้ก่อนหนึ่งเงื่อนเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราเอา ร้อยเข้าไปในตาห่วงของเบ็ดที่เหยื่อนะครับ นี่เข้าไปแล้ว นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราเอาอันนี้นะฮะ ย้อนเข้าไปมันออกทางไหนนะฮะเอาเข้าไปทางนั้นเลย นะฮะเหลือไว้ช่วงที่จะให้เหยื่อฟรีนะฮะสองรอบพอแล้วเราก็ดึง นะครับดึง นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะฮะแข็งแรงนะฮะแต่นี่ผมดึงเผื่อเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวผมต้องตัดทิ้งนิดนึงตรงนี้แต่ว่าเวลาเอาออกเนี่ยเราสามารถดันเหยื่อออกได้นะฮะอันนี้สมมติเราไม่อยากตัดเราจะพันใหม่ ดูนะครับเราเอามือนะฮะจับสายหลีด ยาวนะฮะดันออก เห็นไหมฮะพอมันดันเนี่ยห่วงมันก็จะปิ้นออกมาละ พอปิ้นออกมาเสร็จเราก็ดึงเอาเส้นนี้ออกมา อ้าวไม่ออก นะฮะหน้าแตกฮะ นี่มันก็จะออกมาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ทีนี้ผมจะล่นให้ตัวนี้เข้าไปดูอีกรอบนะครับ ล่นเข้าไปล่นเข้าไป ทำใหม่นะ นี่ห่วงเห็นไหมฮะ อันนี้สายออกจากทางนี้ก็เอาเข้าทางนี้เลย ครับ เข้าไปหนึ่งรอบเข้าสองรอบนะครับ แล้วจับเหยื่อจับปลายเชือกไว้นะฮะแล้วดึง นะฮะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงาม นะฮะใช้งานได้จริงแล้วก็ตรงนี้เป็นสายเหมือนสายทบคู่ด้วยนะฮะ เหยื่อก็ว่ายได้อย่างอิสระนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปลดเหยื่อออกได้นะครับเพียงดันสายเนี่ยกลับคืนไป เดี๋ยวผมไปตกปลาต่อ